รับซื้อเหรียญละ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญอะไรคลิปนี้มารับชมข้อมูลกันได้เลยนะครับ พร้อมทั้งอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยวมานำเสนอข้อมูลนะครับ เป็นแนวทางในการ ศึกษานะครับ ก็ คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ตัวติดผลิตน้อยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ <laughs> ทำคลิปไม่ให้เกินสามนาทีนะครับห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ราคาซื้อขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ทำไม SaranromCoinChannel ถึงซื้อถูกจังนะครับ มาฟังข้อมูลกันนะครับ ผมก็อ้างอิงราคาจากจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เคยทำคลิปรับซื้อไปนะครับ ช่วงนั้นรับซื้อไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ แต่ว่าก็จะมีคอมเมนต์จากผู้รู้ต่างๆ ที่บอกว่าใครมีมาขายผม สองหมื่น นะครับ อะไรประมาณเนี้ยคือท่านไม่รู้ข้อมูลจริงๆนะครับ มาคอมเมนต์บอกรับซื้อแล้วก็ไม่ให้เบอร์โทรไม่ให้ช่องทางการติดต่อนะครับ มาคอมเมนต์แบบสนุกสนุกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ มาศึกษาข้อมูลจริงๆกันนะครับห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับจำนวนการผลิตดูตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายนะครับห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับจำนวนการผลิต หนึ่งพัน เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อันนี้เป็นราคา ในคู่มือนะครับ คู่มืออันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับ เป็นราคาพอประมาณนะครับ มาดูปัจจุบันดีกว่านะครับ ปัจจุบันล่าสุดนะครับ ขออ้างอิงข้อมูลจาก ในกลุ่มซื้อขายแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณวันที่นะครับ ประมาณวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับเนี่ยเหรียญนี้ ห้าสิบ สตางค์ปีสามสิบนะครับ มีการมีการลงประมูลนะครับ นี่นะครับ เป็นข้อมูลนะครับ มานำเสนอข้อมูลนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันนะครับ เพราะว่าเหรียญช่วงเนี้ยราคาปรับลดลงมาเยอะนะครับ เราก็จะได้ศึกษาข้อมูลที่มันอัปเดตนะครับ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ปีสามสิบนะครับ เป็นร้านใหญ่ระดับประเทศนะครับ ที่ที่เขาเขามาลงมาลงประมูลกันนะครับ อ่านี่นะครับ ปีสามสิบนะครับ อ่านี่นะครับ จบประมูลที่นะครับ ราคาจบประมูลที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาที่ปิดประมูลไปนะครับ ก็ราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ราคาขายกันก็ ก็ก็หลักหมื่นต้นๆนะครับ ไม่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 ถึง สองหมื่น ไม่ใช่ตลับเกรดที่ว่าตลับเกรดยังยังไม่ถึง สามหมื่น เลยนะครับ ช่วงนี้อันเนี้ยคือผมมาให้ข้อมูลอัปเดตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมผมรับซื้อเหรียญนะครับ ผมแจ้งราคาที่ผมรับซื้อได้นะครับ ใครที่คิดว่าถูกเกินไปนะครับ ท่านลองไปขายหลายๆที่หรือว่าขายเองก็ได้นะครับ อันนี้คือคือคือไม่ไม่อยากดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับ ซื้อขายจริงนะครับ แจ้งราคาจริงที่รับซื้อนะครับ สรุปนะครับ ห้าสิบ สตางค์ปีสามสิบ ราคารับซื้อณปัจจุบันวันที่ ผมทำคลิปนะครับ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมรับซื้อเหรียญละ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตอนนี้รับซื้ออยู่ราคานี้นะครับ ใครที่มีเหรียญต้องการจะขายเน้นดูรูปนะครับ ถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ รับซื้อจริงติดต่อได้นะครับ